กล่าวขาดคำก็ตักอาหารใส่ปากเคี้ยวตุยๆไม่ยี่ระกับหนอนตัวอ้วนปี ที่ไต่ยั้วเยี้ยอยู่ในชามแกง ตามด้วยสาโทอีกหลายอึกแก้คอแห้ง แถมออกความเห็นอย่างเป็นกันเอง
ใส่หนอนชูรสแกงได้อร่อยไม่เลว แต่ที่อีสานบ้านฉัน เขาแยกหนอนเอาไปคลุกเกลือทอดน้ำมันในกระทะร้อนๆได้รสแซ่บไปอีกแบบ กับแกล้มก็มีเพิ่มเป็นสองอย่าง ฉันว่าอย่างนี้ถูกไหมล่ะย่าปอบ
ย่าปอบขำความซื่อบื้อ หัวร่อจนน้ำหมากหกเลอะปากแดงแจ๋เหมือนผีดูดเลือด
ย่าไม่มีข้อแก้ตัวอะไรหรอก แม่ครัวเป็นงานอดิเรกของย่าเท่านั้น อาชีพหลักคือไสยศาสตร์มนต์ดำ มีวิชาแก่กล้า ใช้มนต์ดำทำร้ายชาวบ้านได้ต่างๆนานา